ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emder Studio นะคะ ตอนนี้อยู่กับตาชาญแล้วก็ย่าหนิงนะคะ ตาชาญ
ฮะ
ทำอะไรคะตา เห็นก้มหน้าก้มตา
ลงคลิป
<laughs> อ๋อลงคลิปใช่ไหมคะ
ลงคลิปตาถ่ายตาถ่ายครับตาถ่าย
อ๋อลงคลิปคนไหนคนสวยเหรอ คนไหนตาคนไหนชี้ใหม่สิอ่ะชี้ใหม่ชี้ใหม่
ใช่
คนสวยอ่ะ คนนั้นเหรอ
ก็ก็แอบแอบ
ลืมลืมอันลืมขึ้นอันหัวข้อว่า
ก็แอบแอบนะ
อ๋อแอบแอบดู
ปูชานเจอผู้สาวเพิ่นเลยคึก
สาวสวย ฮะแอบแอบดู
เออเอาขึ้นโลดขึ้นโลดแล้ว
<laughs>
อ่า
เวลาเลย
ป้าจำลองบอกว่า
ฮะ
เจอคนสวยไม่ได้
เจอคนสวยไม่ได้
เป็นไปได้
ดูยิ้มดูดูคึกคักมากเลยดูท่า
ยิ้ม
<laughs> เป็นหนุ่มอีกครั้งเลยเนาะตาชาญน่ะ
ตาชาตาชาเจอคนสวยไม่ได้
ยิ้มแป้นเลยเนาะ
ใช่ยิ้มแป้นเลยเห็นสาวสวยน่ะ
ยิ้มแป้นเลยเจอคนสวยเนาะ
เออเจอคนสวยเป็นไม่ได้แล้วตาชาญเนี่ยแพ้ความสวย
ดูดูดูรอยยิ้ม รอยยิ้มรอยยิ้มรอยยิ้มเออ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ตาชาญแพ้ความสวย
ย่านิง
เจอคนสวยไม่ได้นะ
ปูชานเขาบอกว่า เป็นยาชูกำลัง
อ๋อเนาะจะได้ยิ้มเนาะยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส
เจอผู้ช่วย
ดีก็ดีนะเนาะ
ตาชาญเจอสาวน้อยกว่ายาย
ก็ดีนะเนาะ
ฮะ
ก็ดีนะเนาะ
สาวสวย
ค่ะ
เราแก่เราแก่แล้วมาเจอคนสวยทำให้เราจิตใจดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรายิ้มได้นะ
ใช่ค่ะ
ยาชูกำลังชนิดหนึ่ง
ก็ ก็ไม่ว่าก็ไม่ว่ายายป้าจำลองนะ
ดูอีกหน่อยดิ
หยัง
สวยไหม
ฮะ
ดูเดินก็สวย
เดินก็สวยใช่
โอ้ยรู้สึกว่า
เออดูดูดูเขินตาเขิน
โอ้
<laughs> เออตาเขินเอาไปแล้วบัดนี้
ถอยออกหน่อย
เอาถอยออกหน่อย
เขินตาโดนแซว
เกินเกิน
แม่พี่
<laughs> เดินก็สวยใช่ไหม
โดนแซวเกิน
ตั้งแต่
อ่ะย่าหนิง
ตั้งแต่
อ่ะผู้สาวเดินก็สวยใช่ไหม
ตั้งแต่ปู่ เปิดยูทูบ
เนาะ
นี่รู้สึกหน้าตาหล่อได้
เออ นี่นะคะ
เจ้าสังเกตเบิ่ง
ข้างหลัง
งามอย่างไทยนะคะ
บ่ ขึ้นเพราะว่าแกได้พูดได้คุยกับ เอฟ ซี ไง ได้
ได้แน่นอนได้ได้คุยกับ เอฟ ซี ได้พูดได้
ดู
มา
คุยแล้วก็ในเมื่อเรามีความสุขนะหน้าตาเราย่อมสดใส
น้องเอ่อเคซี่ก็ผูกแขนให้ย่านะคะแอดเอ็มก็อยากจะผูกด้วยนะคะ
ยังไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้อาบน้ำเลยพี่เอ็ม
อาชีพผูกไหมหืมอาชีพผูกไหมอาชีพก็ผูกด้วยนะคะทุกคนอ่าน้องอาชีก็ผูกโอ้หลานน้อยผูกด้วยนะคะอ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตาชาญค่ะ
จากประยนต์
อันนี้จากประโยชน์นะคะ
ไว้ไข่นะ แล้วใช่นะ
อ่า
ที่เด็ก
ประโยชน์นะคะฝากมาให้
มันมัน
อืมอืม
ยายยายยาย
จ๊ะเอ๋ อาชิ จ๊ะเอ๋
ข้าว
<laughs> หลานก็มาผูกแขนด้วยนะคะ มีน้องนิชาด้วย มีน้องนิชาด้วย นิชา
เห็นนะ
นิชา
ชื่อแม่
เนี่ยอันนี้น้องนิชาหลาน ย่าอาชินะคะ
นอนรับก็จะได้เงิน
นี่
นอนหลานท่านท่านสุขไป เอ้ย ต้องเงินต้องดำต้องดำไหลนองเงินก็ทองก็ทองไหลหงคิดต้องเงินคำแก้วคนหลังไหลเข้ามาหนูเข้ามาเข้ามาเข้าใน
เอ้า โอเค
ข้าสีรัตนา
ค่ะ
FC FC เขา
เดี๋ยวเรามาหาตาชาญใหม่นะคะทุกคน
เขาเซลตาโอ้ก็ดีนะยังมีคนเซลนะ อะไรอะไรเพลงเพลงเขาว่านะ อ่าเพลงเขาว่า ถึงมีเมียแล้วก็อยากเซลอยากเซลอ่ะนะเพลงเขาร้องนะเออชอบนะตาก็ชอบ
ค่ะ ค่ะ
ชอบด้วย อ่าอยู่เย็นเป็นสุขเออโอ้ลูกสาวใครหนออยากจะได้อยากจะถ่ายเหลือเกิน
อ่าลูกสาว
ลูกสาว
ของ ลูกของน้องย่าอาชิ
โอ้
ค่ะ
ลูกเขาแก่นะ
ใช่จ้ะ
เออน่ารักจังเลยอยากจะถ่ายเลย
น่ารักเนาะเด็ก เห็นเด็กๆก็
จ้า
ยิ้มได้เนาะเพราะว่าเด็กเขา
ตาก็จะไป
น่ารัก
ไอ้ ดูแล้วก็เหมือนเนาะเหมือนหญิงจริงเลย
แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาถามถามว่าอยู่อยู่ใกล้ไหมถึงถึงได้มาถึงแต่เช้าเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ๆเลยเมื่อคืนก็นอนนอนอยู่ที่ ที่พี่นัทเขา
ค่ะ
กลางเต็นท์เขา นะตาก็จะไปนาก่อนเด้อ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันที่นาค่ะ
ตาไปทำธุระหน่อย
ก่อนนี่นี่เขาหาข้าวไม่กินเลยนี่
โอ้เขาตั้งเขาเขาเลี้ยงข้าวด้วย
กับข้าวมีกับข้าวมาด้วยนะคะ
โอ้เลี้ยงข้าวด้วย
ขอเลี้ยงข้าวด้วยอย่ากินข้าวเช้าก่อน ค่ะเดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนเดี๋ยวกินกับเอ็มเนี่ย นี่นะคะ มีข้าว
โอ้โหถ่ายมากินข้าวกับตาหน่อยหนู
เออ
มากินข้าวกับตาให้ตาถ่ายหน่อย
น่ามากินข้าวกับ
อันตัวเลขสองสองสองเลยนะตัวเลขสองเลยนะ
อืม
หนูหนู
คือช้าไก่
อะไรนี่กับข้าว
หนูชื่อว่ายังไงนะ
ค่ะ
ไก่